ใต้เงามืดของภูเขาพระสุเมรุ ใต้แสงทองของสวรรค์ที่สาดส่องเพียงครึ่งฟ้า มีดินแดนแห่งหนึ่งที่เสียงคำรามของเหล่าสัตว์ผู้ล้มเหลวจากความดียังดังก้องไม่จางหาย ที่นั่นไม่ใช่นรก แต่ก็ไม่ใช่สวรรค์ มันคือระหว่างความมืดและแสง คือภูมิของผู้ยังไม่หลุดพ้นจากความโกรธ ความริษยา และความทะยานอยากอำนาจ ดินแดนนั้นคือ อสูรกายภูมิ โลกของผู้ที่ต่อสู้กับเงาในใจของตนเองไม่มีวันจบสิ้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน เคยไหมคะที่ในบางครั้งเราเห็นถึงความโกรธแค้น ความอิจฉาริษยา หรือการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นของผู้คนในสังคม ความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น แล้วเคยสงสัยไหมว่า ต้นตอของกิเลสเหล่านี้อาจนำพาเราไปสู่ภพภูมิแบบไหน ตามหลักพระพุทธศาสนามีความเชื่อเรื่องภพภูมิ หรือที่อยู่ของสรรพสัตว์ และหนึ่งในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของอบายภูมิ หรือภูมิแห่งความเสื่อมที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงมากนัก นั่นก็คือ อสูรกายภูมิค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจกับชีวิตในอสูรกายภูมิ ว่าเหล่าอสูรกายต้องเผชิญกับอะไรบ้าง เหตุใดพวกเขาจึงมาเกิดเป็นอสูรกาย และบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในภพภูมิแห่งนี้ จะสอนอะไรแก่พวกเราได้บ้าง ถึงความสำคัญของการละเว้นกิเลสแห่งความโกรธ โลภ และหลง โดยเฉพาะความริษยาและความพยาบาท มาดูกันค่ะว่า ชีวิตของเหล่าอสูรกายมีอะไรที่น่าสนใจและน่าคิดซ่อนอยู่บ้าง อย่างที่เราได้กล่าวไปในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าอบายภูมิมี 4 ภูมิ ได้แก่ นรกภูมิ เดรัจฉานภูมิ เปรตภูมิ และอสูรกายภูมิ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เราจะเจาะลึกในวันนี้ค่ะคำว่าอสูรกายมาจากภาษาบาลี อสุระ ที่แปลว่า ผู้ไม่ดื่มสุรา หรือผู้ไม่รื่นรมในสุรา แต่ในอีกความหมายหนึ่งคำว่าสุระหมายถึงเทพ ส่วนอสุระก็คือ ผู้ไม่ใช่เทพ หรือเทวดาที่ตกสวรรค์ค่ะ อสูรกายภูมิ เป็นภพภูมิที่อยู่กึ่งกลางระหว่างมนุษย์กับนรก หรือกล่าวได้ว่า เป็นส่วนหนึ่งของเปรตภูมิที่แยกออกมาเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ค่ะ พวกเขาเป็นสัตว์ในอบายภูมิที่มีกำลังมาก มีรูปร่างใหญ่โต น่ากลัว มีจิตใจหยาบกระด้าง เต็มไปด้วยความโกรธ ความริษยา ความพยาบาท และมักจะต้องทำสงครามต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันอยู่เสมอ พวกอสูรกายอาศัยอยู่ใต้เขาพระสุเมรุ หรือบางครั้งก็ปะปนอยู่กับมนุษย์ในสถานที่รกร้าง หรือถ้ำลึก แต่โดยทั่วไปแล้ว พวกเขาจะอยู่ในโลกที่มืดมิด และเต็มไปด้วยความขัดแย้ง การมาเกิดเป็นอสูรกายนั้น ล้วนมาจากกรรมที่เคยกระทำไว้ในอดีตค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรรมที่เกี่ยวข้องกับความโกรธ ความริษยา และการทำบาปที่ปะปนไปด้วยอกุศลมูลที่รุนแรง กรรมที่ 1 ความอิจฉาริษยา หรือ อิสา ผู้ที่มักจะอิจฉาริษยาผู้อื่น เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี มีลาภ ยศ สรรเสริญ ก็เกิดความไม่พอใจ ไม่สบายใจ จ้องจะทำลายหรือทำให้ผู้อื่นต้องเสื่อมเสียไปจากสิ่งที่ดีงามที่ได้รับ เมื่อตายไป ย่อมไปเกิดเป็นอสูรกาย เพราะจิตเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองและความริษยา ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าถึงอสูรินทราหู ซึ่งเดิมเป็นเทวดา แต่ด้วยความอิจฉาริษยากับเทพองค์อื่น ๆ หรือความไม่พอใจที่ไม่ได้ตามปรารถนา จึงทำให้ต้องตกจากสวรรค์มาเป็นอสูรกาย และมีเรื่องราวของการแย่งชิงน้ำอมฤต ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการได้มาซึ่งสิ่งที่ตนเองต้องการอย่างไม่ถูกต้อง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความริษยาเป็นหนามแทงใจ การพยาบาทและการอิจฉาริษยาผู้อื่น ย่อมเผาผลาญจิตใจของตนเองให้เร่าร้อน และนำไปสู่การทำกรรมที่ไม่ดีได้ง่าย กรรมที่ 2 ความโกรธแค้น พยาบาท หรือพยาบาท ผู้ที่มักจะผูกโกรธ พยาบาท อาฆาตมาตร้ายผู้อื่น ไม่ยอมให้อภัย มีจิตใจที่แข็งกระด้าง อยากแก้แค้นเอาคืน เมื่อตายไป ย่อมไปเกิดเป็นอสูรกาย เพราะจิตเต็มไปด้วยโทสะและอกุศลจิตที่รุนแรง มีเรื่องเล่าในอรรถกถาถึงผู้ที่เคยผูกพยาบาทกับผู้อื่นอย่างรุนแรง เมื่อตายไปก็ไปเกิดเป็นอสูรกายที่มีแต่ความโกรธแค้น และพร้อมจะทำร้ายผู้อื่นอยู่เสมอ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร การปล่อยวางความโกรธแค้น เป็นการปลดปล่อยตนเองจากความทุกข์ และเป็นการสร้างสันติสุขให้แก่จิตใจ กรรมที่ 3 การดื่มสุราและทำบาปในขณะมึนเมา หรือความประมาท แม้ชื่ออสุระจะแปลว่าผู้ไม่ดื่มสุรา แต่ในบางคติก็กล่าวถึงการทำบาปในขณะมึนเมาขาดสติ ซึ่งเกิดจากความประมาท เหล่านี้ก็เป็นเหตุให้เกิดในภพภูมิที่มืดบอดได้เช่นกัน พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำเรื่องสติและความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย และเป็นบ่อกเกิดแห่งอกุศลกรรมทั้งหลาย กรรมที่ 4 การทำบาปที่เบากว่านรก แต่หนักกว่าเปรตและเดรัจฉาน กล่าวได้ว่า กรรมที่ทำให้เกิดเป็นอสูรกายนั้น มักจะเป็นบาปที่ยังไม่รุนแรงเท่ากับบาปที่จะพาไปนรกภูมิ แต่ก็หนักกว่าบาปที่จะพาไปเปรต หรือเดรัจฉานภูมิ โดยเฉพาะบาปที่เกิดจากจิตที่มีอกุศลมูลคือ โทสะหรือความโกรธ และโมหะหรือความหลงเข้าครอบงำอย่างรุนแรง ชีวิตของอสูรกายนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานที่เกิดจากผลกรรมที่ตนเองทำไว้ โดยเฉพาะความทุกข์ทางใจที่เกิดจากกิเลสนั้น พวกเขามีจิตใจที่เร่าร้อนด้วยความโกรธ ความริษยา และความพยาบาทอยู่ตลอดเวลา ไม่มีความสงบสุข อสูรกายมักจะอยู่ในการทำสงครามต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันเอง หรือต่อสู้กับเทวดา เช่น อสุรินทราหูที่พยายามทำสงครามกับเทวดาบนสวรรค์ ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวายและขัดแย้ง ภพภูมิของอสูรกายมักเป็นสถานที่มืดมิด ไม่มีความสว่าง หรือมีความสว่าง แต่ก็เป็นแสงที่หม่นหมอง ไม่น่ารื่นรม พวกเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่ แข็งแรง แต่ก็ดูน่าเกลียดน่ากลัว สะท้อนถึงจิตใจที่หยาบกระด้าง ด้วยจิตใจที่ถูกครอบงำด้วยอกุศล จึงเป็นเรื่องยากที่อสูรกายจะสามารถสร้างบุญกุศลหรือหลุดพ้นจากภพภูมินี้ได้ด้วยตนเอง ต้องรอคอยการหมดสิ้นแห่งกรรม หรือการอุทิศส่วนบุญ ความแตกต่างระหว่างอสูรกาย เปรต และยักษ์ หรือบางความเชื่อ หลายคนอาจจะสับสนระหว่างอสูรกาย เปรต และยักษ์นะคะ จริงๆ แล้วมีความแตกต่างกันอยู่บ้างค่ะ เปรต เน้นความทุกข์จากความหิวโหยกระหาย รูปร่างผอมโซ ปากเล็ก คอเล็ก อสูรกาย เน้นความทุกข์จากความโกรธ ความริษยา การต่อสู้แย่งชิง รูปร่างใหญ่โต น่ากลัว มีกำลังมาก ยักษ์ บางคติถือว่าเป็นเทวดาชั้นต่ำ มีทั้งยักษ์ดีและยักษ์ร้าย ยักษ์ที่ดีก็ถือศีล ยักษ์ที่ร้ายก็มักจะดุร้ายกินมนุษย์ได้ แต่โดยรวมแล้ว ยักษ์ไม่ใช่สัตว์ในอบายภูมิอย่างแท้จริงเท่ากับเปรตและอสูรกาย แต่ก็อาจมีบางพวกที่จัดอยู่ในประเภทเดียวกันกับอสูรกายได้ค่ะ
สรุปคือ อสูรกายเป็นกลุ่มที่เน้นกิเลสทางอารมณ์ที่รุนแรง โดยเฉพาะความโกรธและความอิจฉาริษยาค่ะ เรื่องราวของอสูรกายภูมิสอนให้เราเห็นถึงพิษภัยของความโกรธและความอิจฉาริษยา กิเลสทั้งสองอย่างนี้ไม่เพียงแต่จะเผาผลาญจิตใจของเราให้เร่าร้อนในภพปัจจุบัน แต่ยังนำพาเราไปสู่ภพภูมิที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและทุกข์ทรมานอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ จงหมั่นเจริญเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ฝึกหัดการให้อภัย ปล่อยวางความโกรธ และยินดีในความสุขความสำเร็จของผู้อื่น การกระทำเหล่านี้จะช่วยยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น และนำพาเราไปสู่สุคติภูมิค่ะ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่มีค่า เรามีโอกาสที่จะเลือกสร้างกรรมดีหรือกรรมชั่ว เรามีสติปัญญาที่จะละเว้นอกุศลกรรม และสร้างกุศลกรรม จงใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด เพื่อความสุขในชีวิตนี้ และในสัมปรายภพค่ะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอสูรกายภูมิ และกิเลสแห่งความโกรธริษยา คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และสาระน่ารู้ที่เราจะนำมาฝากกันอีกในครั้งหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ